สวัสดีวันนี้พฤหัสบดี สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพโดยรวมทั่วไปก็เช่นเดิมครับ การสลับเขียว โดยมาดูที่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่ามีอะไรนั้นบวกไปบ้างนะครับ ก็จะมีเซตตอนนี้ก็บวกไป หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ นี้ก็ประมาณ สี่โมงสี่สิบครับ สี่โมงเช้านะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดแล้วก็น้ำมันกันนะครับว่าเช้านี้ก็ยังคงบวกขึ้นไป ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ แปดสิบจุดสามแปด นะครับ เป็นสปอตอยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด นะครับ ส่วนราคาทองนั้นลดลงนะครับ ก็ยังคงจะต้องทำการลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนราคาเงินบาทก็ยังมีการย่อตัวนะครับ หลังจากที่อ่อนค่าขึ้นไปตอนนี้ก็แข็งค่าลงมานะครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ต่อดอลลาร์ ก็จะมาดูราคาทองกันก่อนนะครับ ว่าทองนั้นมีแนวโน้มอย่างไร ก็ดูจากกราฟทองนะครับ ก็จะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขามีแนวโน้มลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีกรอบให้มีแนวโน้มขาลงนะครับ ประเด็นก็คือเขามี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ก็ถือว่ายังไม่ลงแท้จริงนะครับ แม้ว่าก็อยู่ที่ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็อยู่ใกล้ Signal นะครับ ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ แต่หลังจากที่เขามีการ rebound ขึ้นมาเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีการย่อตัวนะครับ ตอนนี้ก็ประเด็นก็คือว่าเขาอยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วัน แล้วก็มีแต่ก็มี parabolic รองรับนะครับ แต่กรอบเขาคือเป็น sideway down ภาพรวมใหญ่ๆ ก็หมายความว่าการ rebound ราคาเมื่อวานนี้ก็เป็นการทดสอบแนวกึ่งกลางนะครับ ก็คือว่าเขามาถึงตรงกึ่งกลางเขาก็มีการดีดกลับขึ้นไป เป็นอย่างนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้อีกนะครับราคาทองก็จะมีสิทธิ์ที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับดูตามแนวโน้มแบบนี้นะครับ นี้เราก็กลับไปดูที่ NVDR ของเราประเด็นสำคัญก็คือว่าตัว NVDR ก็จะบอกว่าค่าแนวโน้มของหุ้นแต่ละตัวในวันถัดมา ซึ่ง NVDR นี่ก็เป็นเป็นของวันอังคารนะครับ เนื่องจากวันพุธก็เป็นวันหยุดนี้ก็เป็นของวันอังคารที่ สิบสอง นะครับ ก็เห็นว่าเป็น NVDR นี่เข้าที่ AOT นะครับ เด่นก็คือว่าแล้วในอาทิตย์ในวันถัดมาก็จะเห็นว่าเขายังคงเป็นสีแดงแต่ก็เปิดกระโดดขึ้นนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้แล้วนะครับว่าถ้าเปิดกระโดดขึ้นมาหรือว่าเป็นโดจิแนวแบบนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเปิดราคาโดดขึ้นไปค่าก็คือจะบวกขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับ แม้ว่าจะสีแดงก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว AOT นะครับ ซึ่งมีนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นไปนะครับ แน่นอนว่านักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้าไปที่จุดไหนก็นับตรงนั้นเป็นลักษณะเหมือนเป็นต้นทุนนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เราก็บวกขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อตัดค่าคัดลอสนะครับ หลังจากที่เข้ามาสมมติว่าเข้าไปที่ประมาณ หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ดู สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบห้า คืออะไร แล้วเราก็ตัดคัดลอสตรงนั้นนะครับ เราขาดทุนนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น CPALL นะครับ จะเห็นว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็มีการปิดเป็นคล้ายๆโดจิคว่ำลงมานะครับ เป็นโดจิหงายขึ้นไปนะครับ ก็เสร็จแล้วมาวันนี้ก็เลยมีการเปิด ถ้าเปิดเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แนวตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวรับสำคัญนะครับ แล้วก็เราไปดูว่าจะมีแนวต้านแนวอะไรก็ต้องดูนะครับว่าควรจะเข้าควรจะออกตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะอันนี้เป็นการเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียวนะครับ ก็หมายความว่าในวันถัดไปนั้นเขาจะต้องมีราคาพุ่งขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้เป็นการคาดคะเนตามจังหวะของกราฟนะครับ แนวทางการเปิดการกระโดดแบบนี้ก็ถ้าเปิดกระโดดเป็นสีเขียวนะครับแล้วเป็นโดจิแบบเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นไม่ได้เป็นโดจินะก็เป็นปิดลงนะครับ แต่ก็ยังคงเปิดเหนือของกว่าเมื่อวานก็เมื่อวันที่ สิบสอง นะครับถ้าเป็นโดจิแบบนี้ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไป นี่ก็ต้องต่อสู้ให้ราคาไปปิดอยู่ที่หกสิบหกสิบห้าครับนี่นะครับเป็นโดจิขึ้นไปนะครับขึ้นไปที่ หกสิบหกสิบสาม เจ็ดห้า นะครับตรงนี้เป็น หกสิบสี่จุดเจ็ด ก็อยู่ประมาณ หกสิบสี่ ขอให้ปิดอย่างนี้นะครับ แล้วในวันถัดไปเขาจะปลดเปิดกระโดดพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ ซี พี โอ นะครับก็ดูแนวโน้มนะครับก็ยังคงเป็น sideway แนวโน้มแบบนี้ก็คือเป็น sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะมา แนวต้านแนวถัดไปก็จะเป็นที่ หกสิบห้าจุดสองห้าจุดสองศูนย์ ก่อนที่ราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปทำ new high นี่ก็เป็นก็มาดูตัวติดล้อถัดมานะครับก็จะเห็นว่าเขาเปิดเป็นแท่งสีเขียวในวันที่ สิบสอง นะครับปิดเป็นแท่งสีเขียวในวันที่ สิบสอง แล้วก็ยอดบนนะครับก็ให้ทำให้วันนี้นะครับก็เลยเปิดเป็นสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับและถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นโดจิฝั่งขาขึ้นก็คือว่าเป็นโดจิเปิดออกมาทางด้านขาขึ้นก็จะมีโอกาสในวันถัดไปก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นเช่นเดียวกันโดยในวันศุกร์ในวันอังคารที่ผ่านมาก็มีการเข้าทำของนักลงทุนต่างประเทศเยอะนะครับนักลงทุนต่างประเทศที่ซื้อในนามนักลงทุนต่างประเทศนะครับก็คือเป็น NVDR นะครับก็ซื้อได้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศแต่จะเข้าจะมากจะน้อยนั่นก็เราก็มีการปกปิดกันไว้นะครับอาจจะไปดูก็ค้นดูได้แต่ประเด็นก็คือว่าอาจจะเป็นนักลงทุนชาวไทยความเข้าใจว่าในกลยุทธ์ในกลวิธีของการขึ้นราคาของติดล้อตัดไปนั้นจะเป็นยังไงก็เลยเข้ามาเก็งกำไรกันอันนี้ก็ให้รับทราบกันเป็นคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับก็แน่นอนว่ามีแนวโน้มนั้นพุ่งขึ้นไปทะแยงขึ้นไปแต่ถ้าเราดูจากดูกรอบใหญ่ๆจะดูยังไงนะครับเราก็ไปที่ regression นะครับตัวสำคัญนะครับก็คือดูกรอบใหญ่ๆของเขาก็จะเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเขาจะมาต้านตรงนี้ก็จะไปพร้อมทดสอบจุดกึ่งกลางของกรอบถ้าสามารถพุ่งพ้นขึ้นไปได้นะครับทำให้ราคานั้นก็น่าจะมีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็น่าจะเป็นการจุดกลับตัวนะครับติดล้อนะครับตัวสำคัญตัวถัดมานะครับตัวนี้ก็เป็นตัว ที พี ที พี เอ็น ซี พี เอ็น นะครับจะเห็นว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ปิดกำลังแบบปิดแบบตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือลงนะครับโดยเขานั้นมีการปิดเป็นสีเขียวในการปิดกระโดดนะครับก็เป็นโดจิปิดกระโดดนะครับให้ในวันนี้นะครับก็เลยเปิดสีเขียวพุ่งขึ้นมานะครับแถมยังเปิดกระโดดด้วยนะครับนั่นก็มีความหมายว่าแน่นอนราคาตัวนี้จะต้องพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยถ้าเกิดท่านที่เข้ารับไว้ก่อนนะครับเมื่ออาทิตย์เมื่อวันวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าสตางค์ห้าสิบห้าบาทสิบห้ ห้าจุดสี่สาม บาทนะครับวันนี้ก็ได้กำไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตั้ง cut loss ไว้นะครับที่ประมาณสักห้าสิบเจ็ดแต่ยังไงก็ปล่อยให้เขา take profit run ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีโอกาสขึ้นมาที่ประมาณ ห้าสิบแปด แน่นอนครับสำหรับ CPN นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นหุ้นที่รองรับจังหวะของประเทศเปิดนะครับเปิดประเทศ CPN ก็จะได้กำไรนะครับจากตรงนี้นะครับแน่นอนก็ต้องรอจังเวลาในธุรกิจหลายตัวนะครับที่อยู่ในตลาดหุ้นก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้บริหารเป็น ซี อี โอ ที่แน่นอนว่าต้องเตรียมความพร้อมของธุรกิจตัวเองเพื่อรองรับการเปิดตลาดนะครับก็ต้องไปดูว่าท่าน ซี อี โอ ท่านไหนที่มีวิสัยทัศน์แนวนี้นะครับว่าเเขาเตรียมความพร้อมนะครับต่างๆนานาของธุรกิจตัวเองเพื่อรอจังหวะที่ประเทศเปิดนะครับเราก็ทุ่มลงไปแล้วก็มีกำไรเข้ามานะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงการประกาศของลักษณะของ ไตรมาสที่สามนะครับซึ่งไตรมาสที่สามนะครับประคาดประกาศงบนะครับไตรมาสที่สามนะครับก็กำลังเป็นที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากมีการเปิดออกมาแล้วนะครับของเดือนตุลาก็จะเป็นของอันแรกก็คือวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นของ TISCO นะครับเราจะไปดูกันว่า TISCO นั้นจะมีแนวโน้มอย่างไรนะครับหลังจากที่เปิดงบไตรมาสที่สามออกมานะครับว่ามีขาดทุนหรือกำไรหรือยังไงนะครับก็จะไปดูนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้าก็จะเป็น เค เค พี นะครับยี่สิบก็ ที ที บี นะครับ บี บี แอล นะครับ เอ ที บี นะครับกลุ่มแบงก์ก็มากันเต็มนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดก็เป็น K-Bank นะครับก็จะดูว่าไตรมาสต่างๆไตรมาสที่สามนี่ของแบงก์ต่างๆน่าจะเป็นยังไงนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากเมย์แบงก์กิเมงนะครับเป็นแนวโน้มในหุ้นหลายตัวก็มีความสำคัญอย่างสูงนะครับเป็นหุ้นที่ยอดนิยมในตลาดตอนนี้นะครับก็ต้องดูกันนะครับว่าเขาจะเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับแล้วก็ในวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนู้นก็จะเป็นของ AOT นะครับทีนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่าการประกาศไตรมาสครับแน่นอนว่ากำไรจะต้องลดลงอย่างโหฬารนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นนั้นขึ้นหรือลงได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับจากเมื่อสักครู่ก็จะดูจะเห็นว่าต้องไปแวะไปดู TISCO นิดหนึ่งนะครับ TISCO นะครับในการประกาศราคานี่ก็เป็นวันประกาศราคาไตรมาสที่สามนะครับซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ก็ยังไม่เห็นข่าวออกมานะครับสำหรับ TISCO นะครับซึ่งวันนี้แน่นอนว่าจะต้องมีการประกาศราคาของไตรมาสที่สามออกมานะครับวันนี้วันที่สิบสี่ TISCO ก็ยังไม่ประกาศนะครับเพราะฉะนั้นก็ราคาก็ยังคงจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปอยู่นะครับคือ sideway down ลงมานะครับอันนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ ราคาแม้ว่ามีเขามีแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ราคานั้นก็ยังคงกดลงมานิดหนึ่งนะครับเนื่องจากรอการประกาศและถ้าหลังจากการประกาศถ้ามีมีกำไรจากการดำเนินงานทั้งสามไตรมาสมาก็อาจจะมีโอกาสทำให้ราคานั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกซึ่งแน่นอนว่าถ้าดูตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่ามีแนวโน้มของนักลงทุนต่างประเทศนะครับก็คือมี NVDR นั้นสีเขียวเข้ามาครับในจังหวะที่หุ้นลงนะครับก็นักลงทุนต่างประเทศก็ ซื้อเอาไว้นะครับในขณะนี้นักทุนชาวไทยนั้นยังไม่รู้อีโหนี่อะไรก็เทขายกัน แล้วพอหลังจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีนักทุนชาวต่างประเทศนั้นมีต้นทุนถูกกว่านะครับก็คือเขา sideway มาด้านข้างนี้ก็ราคาต้นทุนโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ นะครับโดยที่นักทุนชาวไทยนั้นก็ไม่ทราบไม่รู้ไม่ชี้ว่าจะมีการขึ้นนะครับแล้วก็มีการประกาศไตรมาสนะครับจะเห็นว่าเขา sideway มาด้านข้างสักระยะหนึ่งนะครับชาวไทยที่เป็นเม่าก็จะเทขายไปนะครับแล้วก็ปล่อยจังหวะงามๆนี้ไปนะครับนักลงทุนที่ ดูกราฟเป็นนะครับก็จะเห็นว่าเห็นว่ามีนักทุนชาวต่างประเทศนั้นเข้ามาเรียบร้อยนะครับแน่นอนว่าพอประกาศออกมาปุ๊บเรามีลักษณะของการบริหารการดำเนินงานที่มีกำไรยังไงก็อาจก็จะค่อยๆดีดพุ่งขึ้นไปมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นักทุนต่างประเทศก็รอเทขายนักทุนชาวที่เป็นชาวเม่าชาวไทยก็เตรียมซื้อกลับเข้าไปประมาณนี้แต่ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปก็ยังคงไม่มีปัญหาปัญหาอะไรเนื่องจากว่าราคาก็ยังคงคือเขามีกรอบแนวโน้ม sideway up sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นกำไรน้อยนิดหนึ่งสำหรับนักทุนชาวไทยที่กำลังรอซื้อนะครับตอนนี้ก็นักทุนชาวต่างประเทศก็เข้าไปเตรียมรอรับผลประโยชน์จากตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนักลงทุนชาวต่างประเทศหรือชาวไทยที่ซื้อใน NVDR นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่จะรู้หรือว่าไม่รู้นะครับคือรู้งี้นะครับประเด็นก็คือจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับนักลงทุนชาวไทยตรงนี้นะครับก็จะเป็น โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเม่านะครับที่ขายกันออกมานะครับให้นักลงทุนต่างชาตินั้นเข้าไปซื้อนะครับหรือนักลงทุนที่แอบแฝงเป็นนักลงทุนต่างประเทศเข้าไปซื้อนะครับก่อนที่หุ้นจะขึ้นเขาต้องมีการกดราคาลงมานะครับแล้วก็รอข่าวนะครับพอข่าวออกมาปุ๊บก็จะค่อยๆมีวอลลุ่มเข้าไปนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่า bid offer นั้นก็บางเบานะครับสำหรับวอลลุ่มนะครับสำหรับตัว TISCO ก็ต้องรอจังหวะอีกสักเล็กน้อยนะครับก็ดูที่วอลลุ่มก็ยังมีบางเบานะครับนี่ก็เป็นกลุ่มแบงค์นะครับหลังจากที่กลุ่มแบงค์นั้นก็จะประกาศผลการดำเนินงานในสามไตรมาสหน้าก็รอดูกันนะครับว่าตัวไหนจะเป็นตัวสำคัญนะครับแล้วก็จะมีราคาถีบตัวขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับราคาของกลุ่มแบงค์นะครับก็รอติดตามยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไปฝาก คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ